สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงซีรีส์แอนิเมชันใน Disney Plus กัน นั่นก็คือ X-Men เก้าสิบเจ็ด นั่นเองครับการ์ตูนเรื่องนี้เองเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่สนุกมากๆนะครับผมแล้วก็ทำออกมาอะไรต่างๆอ่ะบทเปิดอะไรทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับตัวของผมเองพูดตรงๆว่ายังดูไม่จบนะครับผมดูไปทั้งหมดสามตอนแต่ก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็อยากจะดูต่อแต่ด้วยความที่ว่าผมเป็นพวกประเภทที่ถ้าดูแล้วดองไว้เนี่ยมันก็อาจจะดองค่อนข้างนานหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งมากด้วยก็เลยไม่ได้มีเวลาดูสักเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่าดูไปสามตอนเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยคะแนนใน Rotten Tomato เองเนี่ยฝ่ายนักวิจารณ์ก็ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝ่ายคนดูเนี่ยก็สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในขณะที่ทางฝั่งของ ไอ เอ็ม ดี บี เองเนี่ยก็ให้อยู่ที่ เก้า คะแนนเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมมันฟังดูจะเป็นข่าวดีมากๆของ Marvel ถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันกลับไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมเพราะถึงแม้ว่าแต่ละตอนเนี่ยจะได้รับคะแนนอ่ะดีมากๆจากผู้ชมเลยแต่กลับกลายเป็นว่ามันกลายเป็นซีรีส์ที่คนดูน้อยที่สุดใน Disney Plus นะครับผมจากข่าวที่ผมไปอ่านมาเนี่ยจาก comic book dot news อ่ะเขาก็ได้ระบุว่า X-Men เก้าสิบเจ็ด เนี่ยนะตอนนี้เองอ่ะเป็นโชว์ที่แย่ที่สุดใน Marvel Series เลยนะครับผมแย่ยิ่งกว่าทางฝั่งของ What If ที่เป็นแอนิเมชันเหมือนกันแล้วก็ทางฝั่งของซีรีส์คนแสดงอย่าง Miss Marvel อีกวันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงว่าทำไมซีรีส์ที่ได้คะแนนดีขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยคนดูใครๆดูอ่ะก็บอกว่าชอบมากๆแต่กลับไม่มีคนดูนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเจาะกันทีละสาเหตุกันอย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องบอกกันก่อนว่าโชว์ยอดนิยมกับโชว์ที่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันก็ได้แน่นอนมันก็มีหนังที่ทั้งดีแล้วก็ได้รับความนิยมแต่ในขณะเดียวกันก็มีหนังที่ไม่ได้ออกมาดีสักเท่าไหร่แต่ก็ได้รับความนิยมหรือจะเป็นหนังที่ออกมาดีมากๆเลยแต่ไม่ได้รับความนิยมนะครับผมคิดว่า X-Men เก้าสิบเจ็ด เนี่ยก็อยู่ใน category หนังดีแอนิเมชันดีที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมคนดูส่วนใหญ่ของจักรวาลมาเวลเนี่ยดูภาพยนตร์คนแสดงกันครับถ้ามันเกิดเป็นการ์ตูนขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะติดตามไม่ได้ดูสักเท่าไหร่แล้วก็ X-Men เก้าสิบเจ็ด เองเนี่ยนะครับผมเป็นภาคต่อจากหนัง X-Men Animation ที่เคยออกมาเมื่อนานมากๆแล้วทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าไม่ดูมาอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะครับผมซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าถ้าคุณรู้จักตัวละคร X-Men ทั่วไปเนี่ยคุณก็คงดูรู้เรื่องนั่นแหละแต่ถ้าคุณดูไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันก็พอจะดูได้แต่อาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างไม่ได้รู้ทุกเรื่องส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้ดูภาคเก่ามาเหมือนกันนะครับผมแต่ผมรู้จักตัวละคร X-Men อยู่แล้วไงไปดูมันก็ดูพอที่จะรู้เรื่องได้นั่นเองแต่เราก็เข้าใจได้ดีนะครับว่าแฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนดูหนังกันเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเป็นการ์ตูนมาเนี่ยก็อาจจะไม่ดูก็ได้นะครับผม ต่อจากนั้นนะครับผมเหตุผลต่อมาเนี่ยตลาดแอนิเมชันเองเนี่ยนะครับผมณตอนนี้ถ้าเราไปดูใน Netflix หรือว่าไปดูใน Amazon Prime หรือแม้แต่ดูใน Disney Plus เองอะโลกของแอนิเมชันน่ะมักจะถูกครองโดยการ์ตูนญี่ปุ่นเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่การ์ตูนอเมริกาจะมาเจาะตลาดโลกอ่ะก็ทำได้ยากอีกเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง barrier ที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับผมแล้วก็ด้วยเหตุผลต่อมาเนี่ยก็คือลายเส้นของการ์ตูนเรื่องนี้อ่ะมันดูเก่ามากๆเลยนะครับทำให้หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันคือการ์ตูนเก่าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าลายเส้นเนี่ยมันจะดูคลาสสิกดูเก่าเหมือนกับฉบับแอนิเมชันอันแรกแต่บอกไว้เลยว่าถ้าคุณดูแล้วเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่ามันไม่ได้เก่าเลยมันมีการใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาถึงแม้ว่าลายเส้นตัวละครอาจจะดูเก่าแต่การดำเนินแอนิเมชันเนี่ยสมัยใหม่มากๆมุมกล้องหรือว่าความ smooth ต่างๆเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยสมัยใหม่มากๆเลยแหละครับแต่เราก็เข้าใจเนาะคนเห็นภาพเก่าๆเนี่ยก็อาจจะเลือกไปดูแอนิเมชันที่เป็นภาพใหม่ๆมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนอกจากนั้นเองนะครับผมแฟนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะหมดความเชื่อมั่นใน Marvel ไปแล้วก็ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหนังมันออกมาไม่ดีไงช่วงเฟสสี่หรือเฟสห้าช่วงต้นเนี่ยเฮ้ยจะติดตามหนังอ่ะบางเรื่องคนดูเขายังไม่อยากติดตามเลยจะให้มาดูการ์ตูนก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ก็ต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่ามันก็มาผิดเวลาเหมือนกันนะครับผมคือถ้ามาตอน Marvel peak ๆเลยเนี่ยอาจจะเรียกยอดผู้ชมได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ตอนนี้มาในตอนที่คนดู Marvel อ่ะยังแบบเฮ้ยคิดดีหรือเปล่าเนี่ยจะรอดูใน Disney Plus หรือดูในโรงดีอ่ะงั้นไม่ดูเลยละกันนะครับผมมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ได้สนใจแอนิเมชันเรื่องนี้หรือหลายๆคนเนี่ยนะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่บนโลกใบนี้เลยนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าเป็นแอนิเมชันแล้วมันมีความยาวหลายตอนนะครับผมมีความยาวตั้งสิบตอนเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันยาวไปนะครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูหนัง Marvel เนี่ยเขาดูหนังอาทิตย์ละสองชั่วโมงแล้วก็จบนะครับผมไม่ได้มาติดตามซีรีส์สิบหกตอนยี่สิบตอนสิบตอนแต่อย่างใดหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาด้านระยะเวลาด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เลยเป็นเหตุผลต่างๆนานาที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยดูจะไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าอืมเสียดายมากๆครับเพราะหากเราไปอ่านรีวิวเนี่ยไปดูคนดูหรือคุณลองไปดูเองก็ได้อาจจะรู้เลยว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆคุณภาพดีมากๆแม้ว่าลายเส้นจะเก่าเนี่ยแต่ทุกอย่างทำออกมาใหม่หมดเนื้อเรื่องก็ทำออกมาได้ดีมากๆด้วยแล้วก็อีกหนึ่งกระแสที่มีคนโจมตีเนี่ยนะครับผมก็คือบอกว่ามัน woke เกินไปแต่ผมดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน woke อะไรแต่อย่างใดนะครับผมและนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็รวมไปถึงจากข่าวที่เราได้อ่านมาเลยเอามาพูดว่าทำไม X-Men เก้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมถึงเป็นซีรีส์ที่มี performance ห่วยแตกที่สุดใน Disney แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของ Disney Plus เลยนะครับผมเป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆจริงๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ในรายการ Comic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ